สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปิดประเด็นร้อนที่กำลังคุกรุ่นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ
เรื่องรัฐบาลใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รัฐบาลใหม่ที่นำโดยพรรคภูมิใจไทยของคุณอนุทินชาญวีรกูล ที่ก้าวขึ้นมาพร้อมกับนโยบายด้านความมั่นคงที่ต้องบอกว่า เอ่อ แข็งกร้าวมาก
และประเด็นที่จุดประกายขึ้นมาเลยก็คือการประกาศว่าจะยกเลิก MOU สี่สิบสี่
ถูกต้องครับ บันทึกความเข้าใจกับกัมพูชาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล ที่มันคาราคาซังมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
ใช่ค่ะ และพื้นที่ที่ว่าเนี่ยก็ไม่ใช่พื้นที่ธรรมดานะคะ แต่เป็นแหล่งที่คาดกันว่ามีทับทรัพยากรพลังงานมหาศาลอยู่ข้างใต้
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันแบบรอบด้านเลย
เราจะไม่ได้ดูแค่คำประกาศของรัฐบาลอย่างเดียว แต่จะพาไปสำรวจเบื้องลึกเบื้องหลัง ผ่านบทวิเคราะห์ของนักวิชาการ รายงานจากสื่อต่างชาติอย่าง Khmer Times
ไปจนถึงเอกสารทางประวัติศาสตร์อย่างสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสด้วย
และที่สำคัญที่สุดคือ ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ กับชาวบ้าน แล้วก็ภาคธุรกิจค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นวันนี้เรามาเจาะกันให้เคลียร์เลยดีกว่าว่า ไอ้เจ้า MOU สี่สิบสี่ เนี่ย มันคืออะไรกันแน่
แล้วทำไมรัฐบาลใหม่ถึงอยากจะยกเลิกขนาดนั้น
ใช่ แล้วการตัดสินใจครั้งนี้มันจะส่งผลดีผลเสียยังไง แล้วมันไปเกี่ยวกับเรื่องเกาะกูดที่จู่ๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาได้ยังไง
อืม น่าสนใจมากค่ะ
เอาละครับ เริ่มจากจุดแรกเลย การประกาศนโยบายของรัฐบาลใหม่นี่ มันจริงจังแค่ไหนครับ เท่าที่ตามข่าวดูนี่ไม่ใช่แค่ลมปากหรือนโยบายหาเสียงสวยๆนะครับ
เหมือนจะเอาจริงเลยใช่ไหมคะ
คือลงมือทำทันทีเลย หลังจากชนะเลือกตั้งมาด้วยเสียง ร้อยเก้าสิบสาม ที่นั่ง คุณอนุทินนี่ประกาศชัดมาก ทั้งในโซเชียลมีเดียบนเวทีปราศรัย
ว่าจะไม่มีการแบ่งผลประโยชน์ ห้าสิบ ห้าสิบ อีกต่อไป
ใช่ครับ แล้วก็จะเดินหน้าสร้างกำแพงความมั่นคงตามแนวชายแดนด้วย คือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมาก
ชัดเจนและรวดเร็วมากค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนแปลงบทบาททางการเมือง จากเดิมที่พรรคภูมิใจไทยอยู่ในสถานะพรรคตัวแปร
ๆ ที่คอยดูว่าขั้วไหนจะชนะ
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้พวกเขากลายเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเต็มตัวเหมือนย้ายจากเบาะหลังมานั่งเก้าอี้คนขับเลย
อ๋อ ครับครับ
ดังนั้นนโยบายที่ประกาศออกมา มันเลยต้องสะท้อนความเป็นผู้นำ ซึ่งนักวิเคราะห์มองว่านี่คือยุทธศาสตร์ชาตินิยมด้านความมั่นคง หรือ nationalist security
แล้วก็มีเรื่องทรัพยากรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ชาตินิยมด้านทรัพยากรหรือ resource nationalism ที่เน้นชูเรื่องอธิปไตยกับผลประโยชน์ของชาติมาก่อนเลย
แล้วเรื่องความเร็วล่ะครับที่บอกว่าเร็วมาก
ค่ะ ที่น่าทึ่งคือความเร็ว หลังประชุมครมนัดแรกก็มีคำสั่งให้กระทรวงการต่างประเทศ กับกระทรวงกลาโหมไปศึกษาแนวทางยกเลิกทันที นี่คือการส่งสัญญาณว่าผมเอาจริงชัดๆเลย
ฟังดูเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดมากนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ผลกระทบเนี่ย ผมว่าเราต้องย้อนกลับไปที่ต้นตอของเรื่องนี้กันก่อน
ดีเลยค่ะ
ตัว MOU สี่สิบสี่ ที่เป็นประเด็นกันอยู่เนี่ย จริง ๆ แล้วเนื้อหามันคืออะไรกันแน่ครับทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น
คำถามนี้สำคัญมากค่ะ เพราะคนส่วนใหญ่เข้าใจผิดกันเยอะมาก ต้องย้ำก่อนเลยว่า MOU สี่สิบสี่ ที่ลงนามกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่สัญญายกดินแดนหรือขายชาติอย่างที่บางกลุ่มพยายามจะบอกนะคะ
อ้าว ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ แต่มันคือกรอบการเจรจา หรือพูดง่ายๆก็คือกติกาในการพูดคุย
แค่กติกา
ใช่ค่ะ เพื่อจัดการกับพื้นที่ทางทะเลขนาดใหญ่ถึง สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร ที่ทั้งไทยและกัมพูชาต่างก็อ้างสิทธิ์ว่าเป็นของตัวเอง
อ่า
แล้วหัวใจของมันอยู่ที่หลักการที่เรียกว่า indivisible package ค่ะ
Indivisible package แปลว่าอะไรครับ package ที่เอ่อแบ่งแยกไม่ได้
ถูกต้องเลยค่ะ ลองนึกภาพเหมือนเราไปสั่งชุดอาหารสุดคุ้ม คุณจะเลือกเอาแค่ French fries ไม่ได้ต้องรับไปทั้งชุด
อ๋อ ต้องเอาไปทั้งเบอร์เกอร์ทั้งน้ำอัดลม
ใช่ค่ะ หลักการนี้ก็เหมือนกัน คือการเจรจาเรื่องการลากเส้นแบ่งเขตแดน จะต้องทำไปพร้อมๆ กับการเจรจาเรื่องการพัฒนาร่วมกันในพื้นที่
ที่เรียกว่า เจ ดี เอ หรือ Joint Development Area
ถูกต้องค่ะ จะเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนไม่ได้ ต้องคุยไปพร้อมกันทั้งสองเรื่องในแพ็กเกจเดียว
เดี๋ยวนะครับ ถ้ามันเป็นแค่กรอบที่ ยี่สิบ กว่าปีมานี้ ไม่เคยพาเราไปถึงไหนเลย แล้วทำไมเราต้องยึดติดกับมันด้วยล่ะครับ
อืม
ฟังดูเหมือนเป็นข้อตกลงที่ล้มเหลวไปแล้วนะ แถมยังมีนักวิชาการออกมาบอกด้วยว่า การอ้างสิทธิ์ของกัมพูชามันขัดกับกฎหมายทะเลระหว่างประเทศ แล้วยังมาทับเส้นไหล่ทวีปที่เราประกาศไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก อีก
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากค่ะ และนั่นคือเหตุผลหลักที่ทำให้มีแรงผลักดันให้ยกเลิก MOU ฉบับนี้ ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะคะ
อ๋อมีมานานแล้ว
มีมานานแล้วค่ะ ประเด็นนี้เคยถูกหยิบยกมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์แล้ว กลุ่มที่ไม่เห็นด้วยมองว่ากรอบแบบ indivisible package นี่แหละคือตัวปัญหา
เพราะอะไรครับ
เพราะฝั่งไทยอยากจะเคลียร์เรื่องเขตแดนให้จบก่อน แต่ฝั่งกัมพูชาอยากจะคุยเรื่องแบ่งผลประโยชน์ก่อน พอเป้าหมายไม่ตรงกัน มันก็เลยติดล็อก คุยกันต่อไม่ได้มาเป็น สิบ สิบ ปี แต่ในมุมของนักการทูตนะคะ การมีกรอบให้คุยกัน ถึงแม้จะคุยไม่รู้เรื่อง
ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย
ใช่ค่ะ ก็ยังดีกว่าการไม่มีอะไรให้ยึดเหนี่ยวเลย
เอาล่ะครับ ตรงนี้แหละที่น่าสนใจมาก การยกเลิกเนี่ย ฟังเผินๆ เหมือนเราจะได้ประโยชน์เต็มๆ ทวงคืนอธิปไตย เป็นการแสดงจุดยืนที่เข้มแข็ง
ค่ะ
แต่ในโลกความจริงมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับ หรือว่ามันมีราคาที่ต้องจ่ายซ่อนอยู่
มีราคาที่ต้องจ่ายแน่นอนค่ะ และอาจจะสูงกว่าที่คิดด้วย เราต้องมองเหรียญทั้งสองด้านจริงๆ
ครับ
ด้านดีหรือผลดีเนี่ยชัดเจนมากในทางการเมือง การประกาศยกเลิกทำให้รัฐบาลดูแข็งแกร่งเด็ดขาด
ถูกใจคนในประเทศ
ใช่ค่ะ เป็นการแสดงจุดยืนเรื่องอธิปไตยที่ถูกใจคนจำนวนมาก แล้วก็เป็นการทลายกำแพงการเจรจาที่มันตันมานาน เปิดโอกาสให้ตั้งต้นกันใหม่ได้
แต่ในมุมกลับกันนะครับ รัฐบาลอาจจะมองว่าการแสดงท่าทีแข็งกร้าวแบบนี้แหละ คือแผน คือการล้มกระดานเพื่อตั้งกติกาใหม่ บีบให้อีกฝ่ายกลับมาคุยในเงื่อนไขที่เราได้เปรียบกว่าเดิม แบบนี้พอจะเป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปได้ค่ะว่านั่นคือสิ่งที่รัฐบาลคิด แต่ความเสี่ยงมันอยู่ตรงผลเสียนี่แหละค่ะ
ครับ
จากความเห็นของนักวิชาการอย่างคุณธนเชษฐ์วิสัยจร และคุณทิติวุฒิบุญยวงศ์วิวัชชะ เขาชี้ให้เห็นภาพที่น่ากลัวมาก ว่าการยกเลิก MOU ไม่ได้หมายความว่าพื้นที่ สองหมื่น กว่าตารางกิโลเมตรนั้น จะลอยกลับมาเป็นของเราโดยอัตโนมัติ
อ้าว แล้วมันจะเป็นยังไงครับ
แต่มันคือการฉีกกติกาที่มีอยู่ทิ้งไป แล้วทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่า สุญญากาศทางการทูตหรือ diplomatic vacuum ค่ะ
สุญญากาศทางทูต ฟังดูน่ากลัวนะครับ ขยายความหน่อยได้ไหมครับว่า มันจะส่งผลเป็นรูปธรรมยังไง
ลองนึกภาพตามนะคะ พอเราฉีกกรอบเจรจาทิ้งไป มันเหมือนกับคู่มวยที่ไม่มีกรรมการอยู่บนเวที
อ๋อ
ต่างฝ่ายต่างก็จะอ้างกติกาของตัวเอง ไม่มีเวทีกลางให้พูดคุยกันอีกต่อไป แล้วสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือคนดูข้างเวที
ซึ่งก็คือ
ชาติมหาอำนาจอาจจะกระโดดขึ้นมาร่วมวงด้วย โดยอ้างว่ามาช่วยห้ามทัพ แต่จริง ๆ แล้วมีวาระซ่อนเร้นของตัวเอง
โห อันตรายมาก
นี่อะค่ะ ความอันตรายของมัน ในทางปฏิบัติมันกระทบหลายอย่างมาก หนึ่งคือความเชื่อมั่นของนักลงทุนด้านพลังงาน ถ้าเราเป็นบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ จะกล้าทุ่มเงินหลายพันล้านในพื้นที่ที่อาจมีเรือรบมาเผชิญหน้ากันเมื่อไหร่ก็ได้ไหมคะ
ก็คงไม่กล้าเสี่ยง
สอง คือการค้าชายแดนที่อาจจะหยุดชะงัก และ สาม ซึ่งอันตรายที่สุด คือมันเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดการกระทบกระทั่งกันทางทหารได้ง่ายมาก แค่เรือประมงข้ามเส้นที่ต่างฝ่ายต่างอ้าง ก็อาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เลย
โห ฟังเราภาพชัดเลยครับว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องการยกเลิกเอกสารแผ่นเดียว แต่มันมีระเบิดเวลารออยู่เพียบเลย
ใช่ค่ะ
ดังนั้นคำถามสำคัญจึงไม่ใช่แค่ว่า ควรยกเลิกหรือไม่ แต่คือ ถ้าจะยกเลิกแล้วแผนสองคืออะไร ต้องมีกรอบใหม่มารองรับทันทีใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ การยกเลิกโดยไม่มีแผน สอง หรือไม่มีกรอบเจรจาใหม่ที่ชัดเจนและเป็นที่ยอมรับร่วมกัน อาจนำเราไปสู่สถานการณ์ที่ตึงเครียดและซับซ้อนยิ่งกว่าเดิมเสียอีก โดยที่ไม่มีอะไรรับประกันเลยว่าเราจะได้ประโยชน์มากขึ้น
ซึ่งความตึงเครียดที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ มันลงมาถึงระดับที่จับต้องได้แล้ว อย่างเรื่องเกาะกูดที่จู่ๆก็กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมา
อืม
จนท่านนายกอนุทินต้องลงพื้นที่ไปเองเลย มีภาพที่ท่านเอาธงชาติมาทูลไว้เหนือศีรษะ พร้อมกับประกาศว่าตารางนิ้วเดียวก็เสียไม่ได้
เรื่องเกาะกูดนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากค่ะว่าความขัดแย้งนี้มันถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองได้อย่างไร
ยังไงครับ
คือในทางประวัติศาสตร์แล้วนะคะ ตามสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสรอศหนึ่งสองห้า หรือปีพศสองสี่สี่เก้า เกาะกูดเป็นของสยามอย่างชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไม่เคยเป็นพื้นที่ทับซ้อนเลย
ชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ชัดเจนมากค่ะ คือเส้นแบ่งมันชัดมาก เราได้เกาะกูด เมืองตราด และด่านซ้ายคืนมา จากการที่เรายอมยกเมืองพระตะบอง เสียมราช และศรีโสพลให้ฝรั่งเศสไป
อ๋อ เป็นการแลกเปลี่ยนดินแดนกัน
ใช่ค่ะ ดังนั้นกรรมสิทธิ์ของเรามันชัดเจนจนไม่มีอะไรให้ต้องเถียงเลยด้วยซ้ำ
อ้าว ถ้างั้นทำไมถึงกลายเป็นประเด็นขึ้นมาได้ล่ะครับ ในเมื่อเอกสารหลักฐานมันชัดเจนขนาดนั้น
เพราะมันถูกหยิบขึ้นมาเป็นเกมการเมืองค่ะ เพื่อสร้างกระแสความไม่พอใจและความกังวลในหมู่ประชาชน
ครับ
ให้เขาดูเหมือนว่าเรากำลังจะเสียดินแดน ซึ่งมันไปเชื่อมโยงกับความไม่ไว้วางใจเรื่อง MOU สี่สิบสี่ พอดี ทั้งที่จริง ๆ แล้วเกาะกูดไม่ได้อยู่ในพื้นที่ทับซ้อน สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรนั้นเลย
แต่ผลกระทบมันเกิดขึ้นจริง
ใช่ค่ะ
ก็น่ากลัวนะครับว่าแค่การปั่นกระแสก็สร้างความเสียหายได้จริง มีรายงานว่ายอดจองที่พักบนเกาะกูดถูกยกเลิกไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะครับ มันกระทบปากท้องคนในพื้นที่โดยตรงเลย
ใช่ค่ะ และไม่ใช่แค่ที่เกาะกูดด้วย ผลกระทบมันกระจายเป็นวงกว้างเลย ข้อมูลจากสมาคมโรงแรมไทยระบุว่า ยอดจองโรงแรมในจังหวัดชายแดนฝั่งตะวันออก ลดฮวบลงเหลือแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
เหลือแค่นั้นเองเหรอครับ
บางแห่งนี่แทบจะเป็นศูนย์เลยนะคะ นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวต่างชาติ พอเห็นข่าวความขัดแย้ง เขาก็เปลี่ยนแผนไปเที่ยวภาคใต้แทน
อืม
มันเลยสร้างความกังวลในภาพรวมว่าอาจจะกระทบความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวต่อประเทศไทยทั้งหมดได้เลย
น่าสนใจมากว่าฝั่งเราคิดแบบนี้ แล้วผมก็อยากรู้มากเลยว่า พอข่าวนี้ไปถึงฝั่งกัมพูชา สื่อของเขาประชาชนของเขาเขามองกลับมาที่เรายังไงบ้างครับ
มีรายงานที่น่าสนใจมากจากสื่อ Khmer Times ของกัมพูชาค่ะ
เขาว่ายังไงบ้างครับ
เขาพาดหัวเลยว่า ชัยชนะของพรรคภูมิใจไทยคือสัญญาณอันตรายหรือ a dangerous signal แล้วก็มองว่านโยบายของนายกอนุทินนั้นก้าวร้าวหรือ aggressive
โห มองว่าเราก้าวร้าวเลย
แต่ที่ลึกไปกว่านั้นคือมีบทวิเคราะห์จากนักวิชาการกัมพูชา ที่มองว่าจริง ๆ แล้วนักการเมืองไทย มักจะใช้ปัญหาชายแดนเป็นเครื่องมือ
เครื่องมือ
ค่ะ เป็นเครื่องมือในการแย่งชิงอำนาจทางการเมืองภายในประเทศของตัวเอง
โห อันนี้เป็นมุมมองที่น่าคิดมากเลยนะครับ คือเขามองว่าที่เราทำทั้งหมดนี้ ไม่ใช่เพราะอยากจะรบกับเขาจริง ๆ แต่เป็นการเล่นเกมการเมืองกันเองในบ้านเรา
ถูกต้องค่ะ เขามองว่าพอถึงช่วงเลือกตั้งหรือช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาล ประเด็นเรื่องชายแดนจะถูกหยิบยกขึ้นมาปลุกกระแสชาตินิยมเสมอ
อืม
ซึ่งมุมมองแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้บรรยากาศของความไม่ไว้วางใจมันรุนแรงขึ้นไปอีก แล้วการจะกลับไปหาทางออกด้วยการทูตมันก็ยิ่งยากขึ้นเป็นทวีคูณเลยค่ะ
ฟังมาทั้งหมดแล้ว สรุปได้ว่าการที่รัฐบาลใหม่ ผลักดันให้ยกเลิก MOU สี่สิบสี่ นี่ เป็นการเดิมพันที่สูงมากเลยนะครับ
สูงมากค่ะ
เหมือนวางความมั่นคงกับอธิปไตยของชาติ ไว้เป็นเดิมพันสูงสุด แต่ก็ต้องยอมเสี่ยงกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจ และก็ความสงบสุขตามแนวชายแดน
ค่ะ ข้อคิดสำคัญที่เราได้จากการเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดนี้ก็คือ การล้มโต๊ะหรือฉีกข้อตกลงทิ้ง เป็นสิ่งที่ทำได้ง่าย และอาจจะได้รับเสียงเชียร์ในระยะสั้น
ครับ
แต่การสร้างแผนสองหรือกรอบการเจรจาใหม่ที่ดีกว่าเดิม และเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายนั้นยากกว่าหลายเท่า
ยากกว่าเยอะ
ต้นทุนทางการทูตและเศรษฐกิจในระยะยาวเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบที่สุด เพราะถ้าเดิมพันครั้งนี้พลาด เราอาจจะไม่ได้กลับไปสู่จุดเริ่มต้น แต่เราอาจจะไปอยู่ในจุดที่แย่และตึงเครียดยิ่งกว่าเดิมก็เป็นได้
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า ความท้าทายที่แท้จริงในเรื่องนี้ อาจไม่ใช่แค่การปกป้องอธิปไตยแบบสุดโต่งแต่คือการสร้างสมดุลที่เหมาะสม
อืม การสร้างสมดุล
ใช่ครับ ระหว่างการปกป้องอธิปไตย กับความร่วมมือในภูมิภาค ท่ามกลางโลกที่ทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมด
ค่ะ
คำถามก็คือ นโยบายที่แข็งกร้าวเพื่อผลประโยชน์ของชาติ จะสามารถอยู่ร่วมกับการทูตเชิงปฏิบัติ เพื่อรักษาเสถียรภาพและความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจไปพร้อมกันได้หรือไม่ หรือสุดท้ายแล้ว นี่คือเส้นทางที่กำลังนำเราไปสู่การเผชิญหน้าที่หลีกเลี่ยงไม่ได้